โฮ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 
เฮ้ยตาต้า
วันนี้ซานต้าจะมาแจกของขวัญ
ไอ้ตาต้ามาตาต้ามา
อยากได้ของขวัญใช่ไหม
ได้ได้อยากได้
วันนี้ซานต้ามีอะไรมาให้ด้วย
อะไรอ่ะ
อยากรู้ไหม
โอ้อยากรู้สิ
อ่าฮ่า
อะไร
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
Squad, turn that shit up, man.
กูให้มึงคิดและเดินตามทุกคนในแก๊งกูโหดสัตว์ในจองกูบนธนาคาร คำสาปเองกูยังทนทานนะไม่ว่าจะหน้าไหนๆกูส่งไปอยู่กับยมบาลคลาสสิกเขาเรียกกูว่าซองโดปัดกูเร็วจริงยิ่งกว่าพายุทอร์นาโดคือมึงจะเป็นแบบกูแต่มึงก็ทำได้แค่มโนไม่ต้องมาบอกเพราะกูไม่โตทำพวกกูนอนอยู่ที่คอนโดกูจุดบุหรี่และสูบขึ้น
มาละ
smoke ไว้อยู่หน้าคอมอ่ะโอเคโอกาสไม่หนาวไอ้เชี่ยตอนนี้แม่งน่านอนอ่ะก็ชีวิตของเรามันไม่มีอะไรจะแน่นอนอ่ะขอโทษที่ไม่ได้ตอบว่าตอนนั้นพี่ไม่ได้ออนที่กูไม่พูดถึงเรื่องหีเพราะกูไม่เคยจะเย็ดใครมาแต่ fucking hater กูไม่รู้จักด้วยซ้ำไปไม่ต้องมาตีซีกูไม่อยากทำน้องมึงแตกในอ่ะก็ the bad bitch สักแค่แปลกไปแต่ก็ทำแม่มึงแตกใน
โอโตนี่คิดเทคิมิดา
ให้มึงคิดอีกคิดอีกคนบางว่าคนพ้องไม่ได้สอนหรือว่าสมองไม่พัฒนากูบอกมึงแล้วกี่รอบกี่รอบกูย้ำตลอดว่าเสียเวลามาแต่ fucking bad bitch กูลูกศิษย์เทวดาไม่ต้องสามไอสัตว์พวกกูมันเด็กนอกสภาตัวไหนยังมีปัญหาถ้ามึงเข้าใจกันนัดกันมาแล้วกูไม่คุยกับพวกกระจอกเพราะพวกกระจอกมันเสียเวลาคุยกับพวกที่มัน real จริงแบบ real จริงแบบ real เติร์กโหดว่าไหนสัตว์ก็ทำพวกแม่งเป็น real hurt งงชิบหายสัตว์ไม่อ้างตัวเองเป็น real เติร์กเติร์กแค่ไหนสัตว์วันๆมึงใส่แค่เสื้อเชิ้ตจับเมียแม่งเอามานั่ง gang bang กูซอยเขายาวไปสัตว์กูซอยเมียแม่งแบบโคตรแรงเสียเวลาชิบหายกูต้องมารอไฟแดงแต่เมียมึงบอกโคตรชอบพี่คะหนูชอบแรงแรงอ่ะใช่ตอนนี้กูโคตรจะเมาอ่ะตัวไหนอยากมีปัญหาตัวไหนใครอยากจะเอาอ่ะอ๋อ ตอนนี้กูโคตรจะเมาอ่ะเรื่องอื่นนะเอาไว้ก่อนกูสนแค่เรื่องกูไม่ใช่แบบมึงไอ้ของก๊อปจีนแดงอ่ะมันไม่เหมือนพวกกูกูใส่แต่ของราคาแพงอ่ะของดีอยู่ในกระเป๋ามันทำให้กูนั้นตาแดงอ่ะขอโทษที่เติมมาเยอะก็พวกพี่มันโคตรแกงก็มาไหวเธอเศร้าเลยเดินเข้ากันไปปลอบอ่ะเห็นว่าเธอไม่ชอบเลยดึงเธอเข้าไปกอดอ่ะรู้ตัวถึงอีก็แอบชอบมาตลอดอย่าเผลอนะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะเข้าไปต่อยตอนนี้กูอยู่ที่ เอ็ม เค กูอยู่กับ ไม จี อ่ะพวกกูแรปทอล์กแรปก็อด wannabe อ่ะได้ข่าวอยากเป็นแบบกูแต่มึงก็ทำไม่ได้สักทีสงสารที่ผายสัตว์แต่ฟอร์มแบบกูแต่ได้แค่ wannabe กูที่นี่มันเอ็นเค
ก็ที่นี่มันเอ็น วี
อ่ะเดือดแบบ เอ็ม เอ็ม เอ อ่ะต่อยกันสามยกเต็มหามเพื่อนมึงลงในเปต่อยกี่ทีพวกมึงก็เซอ่ะสาวๆอยากจะเพอ่ะเอาแล้วไงไอสัตว์ถ้าอยากชนะก็อย่าลังเลดิสาวเพื่อนมึงหายมึงก็ไปถามเพื่อนมึงดูเหอะตอนนี้กูไม่ว่างเพราะกูทำเพลงอยู่ที่ตัวอ่ะถ้ามึงไม่เชื่อก็อยากให้มึงนั้นเข้ามาดูแต่ถ้าเมียมึงหายเมียมึงอาจจะอยู่สตัวอยู่กับกูอ่ะไอ้เหี้ย สัตว์